ต่อกันทุกคน มาแล้ว ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านนายกตอนที่36ผมอยากเข้าไปทำงานในตำแหน่งเลขาของท่านนายกโบเรโอทิสครับ ไอ้ลูกคนนี้ แกพูดแบบนี้ทันทีที่กลับมาบ้านหลังจากที่จบจากอะคาเดมี่งั้นเหรอ รีบบอกให้รู้มันดีกว่าไม่ใช่เหรอครับ ผมตั้งใจว่าจะไปที่คฤหาสน์ของท่านนายกโบเรโอทิสพร้อมสัมภาระที่เก็บกลับมา แต่ผมมาก็เพื่อมาบอกพ่อแล้วก็มาเก็บสัมภาระที่อยู่ในห้องไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวสิ ลูเฟ แกไม่รู้หรอกว่าเหตุผลที่เรามาที่ทางเหนือคืออะไร ถ้าทำพลาดละก็ พาดุ พ่อก็รู้จักผมดีที่สุดไม่ใช่เหรอครับ ว่าผมไม่พอใจแค่ที่ถูกเรียกว่าลูกชายคนเล็กของมาร์คิส พาดุ ฉันรู้อยู่แล้วว่าลูกคนสุดท้องมีความโลภมากตั้งแต่เด็กๆ น่าประทับใจจริงๆ ขอบคุณที่ชมครับ แกคงจะมีแผนอยู่แล้วใช่ไหม แน่นอนสิครับ แม้แต่องค์จักรพรรดิผู้โง่เขลาเองก็ยังยอมรับว่ามันเป็นการกระทำที่ไร้หัวคิดของน้องเล็กแห่งตระกูลมาร์ควิสเลยนี่ครับ ถ้าอ่านจากในหนังสือ ลุงลูเฟเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เลดี้โบเรโอทิส หึ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ถ้ามีตรงไหนที่ไม่สบาย เปล่าเลย ฉันไม่เป็นอะไร ตอนนี้จะขี่กวางเรนเดียร์แล้วนะคะ ถ้าไม่เป็นอะไรลองขี่ดูสิคะ อืม ดีเลย คุณหนูระวังนะครับ ถ้าติดเชื้อพวกปรสิตละก็ไม่สบายนะครับ กวางตัวนี้ไม่มีปรสิตค่ะ ใช่ไหมโฟ ใช่ค่ะ โฟ เป็นเพราะว่าคุณหนูยังไม่รู้เรื่องปรสิต หยุดพูดเรื่องนั้นเถอะ มาเรียนวิธีขี่กวางเรนเดียร์กันเถอะครับ 1 ขึ้นไปบนอ่างม้า 2 เดินรอบรั้วด้านในหนึ่งรอบเดินทางพร้อมกับพี่เลี้ยงคนนึง สูงมากเลย กวางเรนเดียร์ขยับแล้ว ขนมันหนามาก เลดี้โบเรโอทิสเป็นคนสุดท้ายสินะครับ โอ้ เชื่องและน่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้กินได้มั้ยคะ มันน่าจะเหนียวเพราะกล้ามเนื้อแน่ๆ พ่อ เลโอ กลิ่นกวาง ซูซูชอบเข้ามาใกล้และเอาแต่ดมหน้าฉัน ซูซู เป็นชื่อของกวางตัวเมียน่ะ กล้ามของมันสวยมาก เธอพูดถึงเรื่องกล้ามอีกแล้ว มันนุ่มหนับมากเลย เธอมองในมุมที่ว่ามันสุภาพดีไม่ใช่เหรอ ถ้าถามว่ากวางเรนเดียร์อร่อยไหมจะผิดหรือเปล่า หลังจากกลับบ้านไปเธอไปอ่านหนังสือนิยายแล้วก็เขียนความรู้สึกหลังอ่านด้วยนะ อ้าว ทำไม ดูเหมือนพ่อลูกกันจริงๆ ฉันไม่ชอบหนังสือนิทานให้ฉันเขียนความรู้สึกหลังอ่านจากหนังสือที่ฉันชอบยังดีกว่าเสียอีก ฉันบอกแล้วไงว่ามันดีสำหรับเธอทั้งนั้น ถ้างั้นพ่อก็อ่านเองสิเพราะว่าพ่อไม่มีจิตใจของเด็กมากกว่าฉันอีก ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้ว จิตใจของฉันก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ เธอคือเด็กที่โตกว่าวัย อ้า ฉันมีเพื่อนครบแล้ว ใคร โฟ โฟมุล เคลาธา ลูกสาวไวเคานต์เคลาธา เคลาธาเหรอ ในที่สุดก็สนิทกับเด็กคนนั้นนั่นสินะ เด็กคนนั้นเรียบร้อยแล้วจิตใจดีด้วย เลิกใช้คำพูดแบบนั้นเถอะ อืม ก็นะ เรียบร้อยคงไม่ใช่หรอก ถ้าเป็นลูกสาวของไวเคานต์เคลาธาก็ดีน่ะสิ ทำไมอยู่ดี ๆ พ่อถึงมาชมกันเนี่ย เด็กคนนั้นจิตใจดี ก็ดูจิตใจดีนะ ที่เห็นเมื่อกี้ ก็ฉลาด นั่นสินะ แล้วก็สุภาพด้วย น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอได้ สุภาพเกี่ยวอะไรด้วย ถ้างั้นหลานของผมเป็นยังไงบ้างครับ อืม เด็กคนนี้นี่เป็นเด็กดีค่ะ ฮ่า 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 สำเนียงการพูดของเลดี้เหมือนกับมาดามที่มีอายุจังเลยครับ ข้างในฉันแก่แล้วนะคะ นี่มันเป็นการอวดอะไรกัน ว่าแต่พ่อสนิทกับคุณปู่คนนั้นไหมนะ สนิทกันครับ ทำไมถึงถามอะไรที่มันไร้สาระแบบนี้ ไม่ได้ไร้สาระสักหน่อย ฉันอยากจะถามว่าสองคนนี้ไปคุยอะไรกันมา จู่ ๆ ก็เกิดคำถามขึ้นมา ตอนนี้ในต้นฉบับถึงตอนไหนแล้วนะ ในต้นฉบับมาร์คิสจะปรากฏตัวในตอนที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น เพราะเขาคือแหล่งข่าวสารของโบเลโอทิสตามคำร่ำลือ เขามักจะได้รับหน้าที่ที่เป็นผู้ให้ข้อมูลที่เป็นเบาะแสของดี ๆ ถ้าจะให้พูดอีกที การที่พวกเขาได้มาเจอกันในวันนี้อาจจะหมายถึงว่ามีเหตุการณ์บางอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้น พ่อของฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ฉันก็เลยไม่ค่อยเป็นกังวล แต่ตอนนี้มันต่างไปจากต้นฉบับมากเพราะว่าฉัน หากเตรียมพร้อมรับมือไว้ได้ก่อนก็น่าจะดี ไหนดูซิ จุดเริ่มต้นของเรื่องเริ่มจากงานเลี้ยงเลยวันที่16ขององค์รัชทายาทที่หนึ่ง แต่จู่ๆจะให้ถามอายุขององค์รัชทายาทที่หนึ่งทั้งๆที่ไม่รู้จักก็คงจะแปลกน่ะสิ อืม เด็กๆ เด็กๆขี้สงสัยแกล้งทำเป็นอะไรมั่วๆไปก่อน นี่คืออะไร ทำไม ทำไม นี่คืออะไร ทำไม จะไม่บอกหรอ ทำไมไม่รู้ก็ได้ บอกหน่อย ทำไม ทำไม แล้วก็ค่อยถามประเด็นหลัก พ่อ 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 พ่ออายุเท่าไหร่หรอ มาถามเอาป่านนี้เนี่ยนะ ตอนนี้ก็เลยถามอยู่นี่ไง อันที่จริงแล้วก็สงสัยจริงๆ 27 ปี ฮะ ดาวดาวดาว 27 ฮะ จริงดิ จริงเหรอ พ่อโกหกใช่ไหม อาหารที่เธอกินมันไปอยู่ที่เส้นเสียงหมดเลยหรือเปล่า ทำไมมันเยอะที่ก็เลยตกใจหรอ ฉันคิดว่าพ่ออายุเกือบ30แล้วน่ะสิ อายุแค่27ปีแต่ทำตัวเหมือนใช้ชีวิตเป็นครั้งที่สามแบบนั้นได้ยังไง หน้าแบบนี้จะอายุ27ปีได้ยังไงกัน ใช้ชีวิตมาอย่างลำบากขนาดไหนทำไมถึงได้โหดขนาดนี้ คุณหนูได้โปรดช่วยหยุดพูด ไม่ใช่ว่า27แล้วลืมนับอายุต่อหรอ โอ้โห <laughs> ขอโทษนะคะที่แบบผิดจังหวะนิดนึงเพราะว่าอ่านไม่ออกอะ ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านนายกตอนที่37คุณย่าอาคาดูนี่สิคะ อุ๊ยตายแล้ว นี่มันรอยอะไรคะ พ่อตีหนูค่ะ สมควรโดนแล้วล่ะ พ่อเป็นพ่อทั่วไปงั้นเหรอ ตัวเองแข็งแกร่งกว่าคนอื่นตั้งสองเท่ามาตีลูกสาวได้ยังไง ช่วงนี้เธอได้ใจใหญ่ละนะ ฉันก็เป็นแบบนี้ตลอดไม่ใช่เหรอ ก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยนี่ เจ็บไหม อืม ฉันว่าไม่เห็นเจ็บเลย พ่อนี่จริงๆเลย มันเจ็บมากจนคิดว่าหน้าผากจะแตกแล้วรู้ไหม ฉันจะไปกล้าตีเด็กตัวน้อยแบบนี้ได้ยังไงกัน อดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิด การที่พ่อหน้าโหดทำไมถึงเป็นความผิดของฉัน ลูกสาวฉันคอยพูดให้คนเป็นพ่อไม่รู้สึกผิดตลอดเลยนะ ห๊ะ ฮี่ หัวเราะทำไม ก็นั่นไง แล้วกวนทำไมล่ะ ไร้เดียงสาซะจริง อย่าได้ละเมิดความไร้เดียงสาเชียวนะ จะว่าไปแล้วพ่อก็อายุ 27 ปี ลูกสาวนี่เก่งเรื่องขอให้ฉันจัดการให้หนักจริงๆเลย ไม่ใช่นะ มันเป็นเพราะว่าพ่อหล่อก็เลยเป็นแบบนั้นน่ะสิ เพราะว่าพ่อหล่อและดูมีภูมิฐานะ ก็เลยคิดว่าอายุเกือบ30แล้วน่ะสิ ถ้าตอนนี้มีใบหน้าแบบนั้นแล้ว พอถึงตอนนั้นจะเท่ขนาดไหน คงใช้หน้าแบบนี้จัดการสัตว์ปีศาจละสินะ เพราะว่าฉันก็คล้ายกับพ่อ โตขึ้นฉันจะเท่แบบนี้ไหมนะ เพ้อเจ้อ แล้วทำไมถึงให้ลูกอมกับฉันล่ะ หือ พ่อ ตกใจอะไร แล้วคนที่คลอดฉันออกมาล่ะ ว่าไงนะ ลูกพี่ลูกน้องของพ่อ แม่ที่แท้จริงของฉันหนีออกจากบ้านไปตอนอายุเท่าไหร่ อายุ 16 ปี เรจีน่าหนีออกจากบ้านในตอนอายุ 16 ปี ซึ่งมันคือ10 ปีที่แล้ว ตอนที่เลโอเนียอายุ 7 ขวบ ตั้งคลอดตอนอายุ 18 ปี กำลังคำนวณ <laughs> บ้าไปแล้วพ่อ คนคนนั้นเขามีความฝันและความหวังล้นเหลือเลยนี่ ตอนนี้แหละ ตระหนักความจริง นั่นน่ะสิ ความไร้เดียงสาคงหลงเหลือมากเลยนะ ฉันก็มีความไร้เดียง ไม่ต้องมีแล้ว การที่ทำแบบนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเลย ฉันทนเห็นสภาพที่เธอท้องตอนอายุ 18 ไม่ได้ ชีวิตตั้งหมดล้วนไร้ค่า หนังสือเล่มโปรดที่ได้คืนมา นี่มันน่าตกใจจริงๆ แม่ของฉันท้องตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น คุณหนู ถึงเวลาต้องไปทานมื้อกลางวันแล้วค่ะ อืม จริงๆแล้วถ้าถามว่าใครผิด ก็ต้องเป็นพ่อแท้ๆของฉันที่เกลี้ยกล่อมวัยรุ่นสาวและเตร็ดเตร่ไปทั่วอย่างไร้ความรับผิดชอบ ถ้าฉันได้เจอไอ้พ่อแท้ๆ ฉันต้องดึงหนวดน้ำที่ไร้ประโยชน์ออก พ่อ เลโอ ฉันบอกแล้วว่าไม่ใช่ไม่ให้เธอวิ่ง พ่อเป็นไรไหม ไม่เหนื่อยหรอ เหนื่อยจะตายแล้ว ใครมันทำให้พ่อเหนื่อยขนาดนี้ เลโอจะไปตีให้พ่อรึเปล่า อืม ฉันจะไปตีให้เอง อ้าว จะมีคุณครูสอนพิเศษคนใหม่มา ฉันไม่ชอบผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับพ่อ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก เธอชื่อเฮโล บอนกูนี เธอเป็นผู้นำตระกูลเคานท์บอลลูนี คุณครูเดียวเป็นขุนนางเหรอ ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว คุณครูไม่ใช่ขุนนางเหรอ ทำไม เพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่แยกกันอยู่ ขอใช้ชิปแบบจุดจุดจุดทุกคน ที่เขาที่ถามว่าซีซั่น 1จะจบตอนไหนนะ มันจะตอบนั่นนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ จะจบ 87 ค่ะ จบซีซั่น 1นะคะ มันจะจบ 18 ก็เขายังไม่อัปเดตมาใหม่ มันก็ถึงแค่นี้นะผม โอเค ใจนะคะ บอกแล้วนะคะ ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านนายกตอนที่ 38 ทำไมถึงแยกกันอยู่กับอาจารย์อาเดียที่เป็นผู้นำตระกูลคนก่อนหลังจากที่แต่งงานก็ได้ทิ้งลูกเมียไว้ที่ทางเหนือแล้วไปเมืองหลวงคนเดียว ดังนั้นเคาน์เตสบอนรูนีผู้เป็นภรรยาจึงต้องทำหน้าที่ในตำแหน่งผู้นำตระกูลและเลี้ยงดูลูกทั้งหมด ฉันเองก็พอคาดเดาเอาไว้บ้าง ตัวเองที่รักไม่ได้นะ อาเดีย ไอ้เศษสวะไม่ได้อะไรกันเล่า ยังไม่มานี่อีก เสื้อผ้ากับทรงผมนี่มันอะไรกัน ว่ามันจะต้องกลายเป็นแบบนี้ ที่รักใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ก่อน ถ้ากลับมาทางเหนือแล้วก็ต้องโผล่หน้ามาบ้างสิ ทำไมคุณครูสอนมารยาททุกคนที่มาถึงไม่เป็นมิตรขนาดนี้กัน ถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวก็ตีผมอีกนะ นั่นแน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ฉันลำบากเพราะคนอย่างคุณขนาดไหนคิดบ้างไหม ผมคุกเข่าไม่ได้ที่รัก ต้องได้ ตายซะ อ้า เฮ้ย คุณหนู เป็นอะไรไหมคะ อัศวินคุ้มครองวันนี้ มิเล เลวีเพ พี่มิเล คะคุณหนู ที่ทางเหนือคำว่ามารยาทหมายถึงการทะเลาะรึเปล่าคะ ไม่ใช่แบบนั้น นั่นน่ะสิคะ หรือว่า เมื่อเทียบกับดินแดนอื่น ดินแดนทางเหนือมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากกว่าแต่ มีประสบการณ์จากเคเลนา เมเลโลคา ที่เป็นครูสอนคนแรก กำลังประสบปัญหากับคุณครูปัจจุบัน คนทางเหนือเป็นคนที่กล้าหาญค่ะ ไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะคะ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าที่ทางเหนือมารยาทถือว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เคาน์เตสบอลลูนีมีชื่อเสียงมากในแวดวงสังคมในตอนที่เธอยังเป็นเลดี้ค่ะ มีเรื่องเล่าที่มีชื่อเรียกมากว่า เมื่อเธอถือถ้วยชาไว้ในมือ ท่านชายทั้งหลายก็ใจสลายล้มลงค่ะ <sighs> ที่รัก ตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่านั่นมันถ้วยชาของบ้านเรานะ ไปรอที่ห้องนั่งเล่นดีมั้ยคะ ค่ะ จะว่าไปแล้วหลังจากที่จะเก็บปวดกันยังไง ทำไมพ่อถึงเอาแต่พาคนแบบนั้นมากัน หรือว่าจะเอามาสอนว่าโตไปต้องไม่เป็นแบบนั้นรึเปล่านะ คุณยายคารา คุณยายคารา คะ คุณหนู เลดี้แห่งโบเรโอทิส สบายดีไหมครับ ผมมาหาท่านนายกแต่ได้มาเจอเลดี้ด้วยสินะครับ ทั้งที่ชั้นสามห้องทำงานของพ่ออยู่ชั้นสี่นี่คะ ตายจริงผมเองก็แก่มากเลยแยกเลขชั้นลำบากนะครับ ถ้างั้นพักผ่อนเถอะครับ ช่วยบอกทางให้แก่ชายแก่ที่น่าสงสารหน่อยได้ไหมครับ หน้าไม่อาย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอพ่อ เดี๋ยวฉันบอกทางไปค่ะ ไปเจอพ่อด้วยเลยละกัน แต่จะว่าไปแล้ว คราวนี้เขาเรียกว่าท่านนายกสินะ ตระกูลพานดูรับใช้ตระกูลโบเรโอทิสมาเป็นเวลานานแล้ว นั่นคือความจริงที่น้อยคนนักจะรู้ เพื่อที่จะได้ตามติดเป็นเงาของโบเรโอทิสพวกเขาจึงต้องปิดบังรูปลักษณ์ภายนอก นายกคงจะอ่อนไหวกับข่าวลือสินะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ เขาจึงเรียกว่านายกในที่ที่มีคนอยู่ ส่วนตอนนี้ไม่มีคนเห็นเขาเรียกว่าท่านนายก ผมมาหาท่านนายกแต่ได้มาเจอเลดี้ด้วยสินะครับเนี่ย เอ๊ะ ชูครีมปรุงแปมนุ่มนิ่มนี่ รู้จักอันนี้ด้วยเหรอครับ ฉันไม่รู้ตัวเลย พ่อซื้อมาให้ ท่านนายกรักเลดี้มากเลยนะครับ ก็เพราะว่าฉันเป็นลูกสาวของพ่อนี่คะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ จริงเหรอครับ แล้วจะมีเหตุผลอื่นอีกเหรอคะ เรื่องนั้นผมก็ไม่รู้หรอกครับ ถ้างั้นช่วยทำเป็นไม่รู้ไปตลอดชีวิตทีค่ะ คุณหนูดูโตมากเลยนะครับเนี่ย ฉันค่อนข้างฉลาดมากค่ะ ดูเหมือนผู้ใหญ่ในร่างเด็กเลยครับ มาร์ควิสก็เหมือนปู่ค่ะ มีหลานตั้งสามคนก็ต้องเป็นปู่สิครับ
เฮ้ยเกือบตายจิ โอ๊ยขอโทษค่ะ ก๊อกก๊อก
คุณหนูไม่เรียนเหรอครับ พวกคุณครูกำลังทะเลาะกันฉันสามีภรรยาค่ะ สุดท้ายก็ทะเลาะกันสินะครับ เก้าอี้ปิ้นออกไปเลยค่ะ แล้วก็ครูบอลลูนี่คู่บังคับคุณอาเดียด้วยถ้วยชาค่ะ อ่า พ่อก็มาเหรอครับ ทำไมผอมแห้งขนาดนี้กินข้าวบ้างรึเปล่า ยังไม่มีเวลากินข้าวครับ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วน่าจะได้ ถ้ามีใครมาได้ยินก็คงคิดว่าฉันทำให้นายย้อนข้าว
จ้องในที่สุดปัญหาคุณครูผ้า
คาบเรียนเป็นไงบ้าง ไม่ได้ถามออกมาจากใจจริงใช่ไหม มาสายน่ะ ผมมาก่อน5 นาทีแล้วนะครับ เข้าไปรอข้างในสิ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ เปล่า
ลูเฟ เป็นลูกสาวแท้ๆจริงๆใช่ไหม วิสายตา ทำไมทุกคนชอบแบบทำสายตาแบบนี้อ่ะเอ้ย มันคืออะไร เราจะเข้าใจผิดนะว่าเขาจะเป็นศัตรูกันน่ะ ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านนายกตอนที่39 เป็นลูกสาวแท้ๆจริงๆใช่ไหม เรื่องนั้นไม่รู้ครับ ผมไม่ได้ไปยุ่งกับส่วนล่างของนายกสักหน่อยนี่ครับ
หืม
แกนี่ก็โกหกเก่งเหมือนกันเลยนี่ เพราะงั้นเดี๋ยวก็คงได้รู้ ทำไมพ่อพูดเหมือนรู้อะไรบางอย่างนะ น่าจะเป็นลูกสาวของลูกพี่ลูกน้องคนที่ตายก่อนหน้านี้สินะ อัศวินเมจไร้นามกับการหลบหนีเพราะรัก ในวันที่ฝนตกหนักซึ่งเกิดขึ้นได้น้อยในดินแดนทางเหนือ รถม้าได้ตกลงไปในน้ำที่ไหลทะลักและไม่สามารถหาศพของทั้งสองคนเจอเลยสักที จากวันนั้นก็ผ่านมาแล้ว10 ปี หากทั้งสองคนรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัยในตอนนั้น ก็คงเหลือเวลาเพียงพอให้พวกเขาได้คลอดลูกออกมาหนึ่งคนน่ะสิ ไม่รู้หรอก ท่านนายกไม่รู้ครับ ก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะท่านนายกไม่ชอบเลดี้เรจีน่านี่ ไม่ได้ชอบครับ เธอเป็นคนที่ในหัวมีแต่ทุ่งดอกไม้น่ะสิ พ่อเป็นคนนึงไม่กี่คนที่มองคุณหนูเรจีน่าในแง่ลบ เรื่องการตายของคุณหนูเรจีน่าพ่อ เปล่า ฉันไม่ขุดค้นเบื้องหลังของเจ้านายหรอก แต่ว่าเลดี้เลโอเนียน่าสนใจมาก หน้าตาก็ดูคล้าย ยังไงข่าวลือที่ว่าเธอเป็นลูกสาวแท้ๆของท่านนายกก็คงจะดีสำหรับเธอมากกว่า แน่นอนอยู่แล้ว ผมคงทำให้เลดี้ลำบากใจสินะครับ อย่าพูดสิ่งที่ไม่ได้คิดหน่อยเลย มาคิดดูแล้วผมทำได้ดีที่ซื้อชูครีมปุยเมนปุดปุยนุ่มนิ่มมาให้สินะครับ ครั้งหน้าไว้ผมจะซื้อขนมที่ดีกว่านี้มาฝากครับ อย่ามาเลย ผมก็ต้องทำตัวให้ดีต่อหน้าท่านนายกสิครับ เอาของมาไหม อยากจะทำลายอันนี้จังเลยแฮะ หมากหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับคฤหาสน์หลังหนึ่งครับ ดินแดนทางเหนือของเรามีอัคนีมากมายและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ถ้าจะพูดให้ถูกคือมีอยู่ที่คฤหาสน์ของท่านนายกเยอะครับ ตามที่ท่านคาดเดา ในการซื้อขายสัตว์ปีศาจแบบผิดกฎหมายครั้งนี้ มีสามตระกูลที่เกี่ยวข้องโดยตรงครับ ทาบามุนเป็นผู้นำ เขาทาบาบุนนุน ตระกูลที่ย้ายจากทางใต้มายังทางเหนือและอยู่ฝ่ายราชวงศ์เมเลโอคา ตระกูลเขาเมเลโอคา บ้านพักแม่ของเคเลธานา เมเลโอคา ตระกูลที่ซัพพอร์ตจากทางตอนกลางมายังทางเหนือ และอยู่ฝ่ายราชวงศ์ แล้วก็คิกเป็นผู้ช่วยครับ อันที่เหมือนหนูนั้นคือคิกเหรอ ครับ บารอนเมน คิกครับ เป็นตระกูลขุนนางใหม่ที่โชคดีได้ตำแหน่งที่ดินมา หลังจากลูกสาวคนเล็กของตระกูลเข้ามาทำงานบริหารครับ วิธีที่พวกเขาจะทำความผิดและเขาใช้พลังของนักเวทสองสามคนกับสมุนไพรของกรมการค้าของทาบามุล กระตุ้นการส่งผลของสัตว์ปีศาจ หลังจากนั้นพวกเขาก็ใช้วิธีง่ายๆในการจับลูกของสัตว์ปีศาจที่เกิดมา สัตว์ปีศาจที่ถูกจับไปอย่างผิดกฎหมายนั้นทั้งมีเป้าหมายขนส่งไปยังเมืองหลวงครับ เมืองหลวง ระหว่างทางตอนกลางและทางเหนือ มีเทือกเขาใหญ่ปิดกั้นไว้อยู่ เส้นทางตรงไปเหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายสินค้าจำนวนมาก คงจะไปทางตะวันตกสินะครับ ครับ ดูเหมือนว่าจะมุ่งเป้าไปที่จักรวรรดิดี และมาร์ควิสแห่งเพลีบาน บ้านฝั่งมารดาของจักรพรรดิดีครับ หมายความว่าถ้าหากมันเป็นไปได้ด้วยดี ก็จะสามารถจัดการดินแดนทางเหนือได้เช่นกัน น่าเบื่อมากครับ น่าเบื่อจริงๆ น่าเบื่อสินะครับ ประมาณ3 ปีก่อน ขุนนางชั้นสูงมากมายในตะวันออกตะวันตกรวมทั้งนายกโบเลโอทิสแห่งดินแดนทางเหนือขุนนางสูงมากมายในตะวันออกตะวันตกรวมทั้งนายกโบเลโอทิสดินแดนทางเหนือ ไม่ได้อยู่ที่ดินแดนของตนเองและไปอยู่ที่เมืองหลวง มีเพียงเหตุผลเดียว เพื่อทำลายความดื้อดันขององค์รัชทายาทที่กำลังจะเสด็จขึ้นครองราชย์ แม้ว่าภรรยาองค์รัชทายาทผู้ให้กำเนิดบุตรสองคนยังมีชีวิตอยู่ แต่องค์รัชทายาทก็ยังมีพระประสงค์ที่จะให้ชู้รักของตน บัลลังก์ตำแหน่งจักรพรรดินี นอกจากนี้ยังมีพวกคนโง่ที่สนับสนุนพลังความดื้อดันขององค์รัชทายาทในขณะที่ทุกคนไม่เห็นด้วย เคาทาบามุน ผู้ที่มาจากทางใต้ที่เดียวกันกับหญิงชู้ได้กลายเป็นบุคคลสำคัญในกลุ่มนั้น เป็น3 ปีที่สุดแสนอันเยือกสินะ เป็นเรื่องเหลวไหลที่ต้องใช้เวลาถึง3 ปีเพื่อจัดการมัน ฟารียังอาศัยอยู่ที่เมืองหลวงไหม ครับ ถึงจะเป็นเพราะกลัวท่านดยุคแต่เขาก็จะไม่มาที่ทางเหนือสักระยะหนึ่ง การค้าสัตว์ปีศาจแบบผิดกฎหมายเกิดขึ้นผ่านลูกชายคนแรกที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำตระกูลครับ สุดท้ายก็เป็นเพราะชู้รักที่ทำให้เกิดเรื่องน่ารำคาญนี้สินะ ดูเหมือนว่าจะยังไม่ยอมแพ้ไปนะครับ ถ้าอย่างนั้นน่าจะต้องมีอำนาจอื่นเข้ามาแทรกแซง ตามที่ท่านดยุคคาดการณ์ไว้เลยครับ ตระกูลโอโฟโร บ้านพักแม่ของ
ของผู้หญิงชู้แล้วก็ราชวงศ์ จบวันนี้แค่นี้ทุกคน บ๊ายบาย